ออกมาแล้วออกมาแล้ว ภูตผีปีศาจชั่วร้ายออกมาหมดแล้วบนป้ายสุสานปี้เหล่ายังมีผีน้อยอีกตนล้วนซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเพื่อความปลอดภัยท่านผู้เฒ่าหมายังนำของเก่าแก่ตกทอดจากบรรพบุรุษของตนเลื่อยหัวผีมอบให้หลิวไป พร้อมกันนั้นเพื่อความรอบคอบท่านผู้เฒ่าหมายังราดปัสสาวะเด็กชายที่เก็บสะสมไว้หกสิบ ปีเมื่อเห็นดังนั้นหลิวไปแม้จะรังเกียจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเอ่ยปากถามว่าแล้วต่อไปล่ะพวกเราจะทำอย่างไรคงจะรออยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ได้กระมังท่านผู้เฒ่ามารีตาทั้งสองข้างกล่าวว่านั่นก็ไม่จำเป็นทางเมืองหินโลหิตนั่นย่อมต้องมีความเคลื่อนไหวรอให้ฟ้าสางก่อนพวกเราไปนั่งคุยกับนายกเทศมนตรีเมืองหงเหลียงกันวันรุ่งขึ้นพอฟ้าสางท่านผู้เฒ่ามาก็เร่งม้าขับรถม้าเข้าไปในเมืองหงเหลียงจึงค่อยชะลอลงไม่นานนักชาวบ้านในเมืองเห็นรถม้าของท่านผู้เฒ่ามาต่างก็พากันเข้ามาสอบถามว่าเมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ทำไมภูตผีในป่าไม้เก่านั่นถึงได้คลุ้มคลั่งกันเช่นนี้หลิวไปเพิ่งลงจากรถก็ได้ยินคนพูดว่าเมื่อคืนภูตผีมากันเป็นฝูงทลายกำแพงหมู่บ้านเสี่ยวเหอเทพเซียนจากศาลบรรพชนห้าหกแห่งรวมตัวกันก็ยังต้านทานฝูงภูตผีที่คลุ้มคลั่งนั่นไม่ได้ผลคือคนในหมู่บ้านเสี่ยวเหอกว่าร้อยชีวิตสุดท้ายรอดชีวิตไม่ถึงหยิบมือที่เหลือถูกภูตผีกินไปหมดท่านผู้เฒ่ามาเองก็ตกใจจนต้องอาศัยปัสสาวะเด็กชายจึงจะหลบหนีไปได้ย่อมพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพียงแต่บอกให้พวกเขาอย่ารีบร้อนอย่าขวางทางตนจะไปปรึกษากับท่านนายกเดี๋ยวนี้ไม่นานรถม้าก็มาถึงบ้านหลังหนึ่งกลางเมืองที่มีหลังคากระเบื้องสีเขียวแล้วหยุดลงไม่นานนักข้างในก็มีชายหนุ่มร่างท้วมเล็กน้อยเดินออกมาแต่ดูจากกิริยาท่าทางของเขาแล้วน่าจะเป็นคนค่อนข้างซื่อๆเขาเดินมาถึงหน้าประตูก้มตัวเล็กน้อยเอ่ยกับท่านผู้เฒ่ามาข้าในว่าท่านพ่อของข้ารอท่านอยู่แล้วขอรับได้ยินดังนั้นท่านผู้เฒ่ามาคาบปล้องยาเส้นเก่าๆตอบรับไปคำหนึ่งสองคนเดินตามกันไปคนหนึ่งนำหน้าคนหนึ่งตามหลังขณะก้าวข้ามธรณีประตูที่สูงระดับเข่าพอเข้าไปในลานบ้านก็พบว่าในลานนี้มีของที่ใช้ในพิธีวางอยู่มากมายหลิวไปดูไม่ออกว่าเป็นอะไรแต่ดูจากลักษณะแล้วย่อมต้องมีความหมายบางอย่างน่าจะเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยยังไม่ทันได้เข้าไปในตัวบ้านก็มีชายร่างสูงโปร่งคนหนึ่งเดินออกมาผมสีดอกเลาทั้งตัวเขาดูซูบซีดอิดโรยมากถุงใต้ตาหนักอึ้งทั้งยังเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยแต่ไกลก็ประสานมือคารวะพี่มายังดีที่ท่านมาหากท่านยังไม่มาอีกน้องชายเช่นข้าคงต้องส่งคนไปเรียกท่านแล้วเมื่อวานการมาถึงของเสี่ยวเฉาก็ได้นำข่าวดีมาด้วยแม่นางหลิวทราบเรื่องทางนี้แล้วและบอกว่าจะกลับมาจัดการเมื่อมีความรู้สึกปลอดภัยที่แม่นางหลิวให้ท่านผู้เฒ่ามาก็กลับมามีท่าทีไม่เกรงกลัวฟ้าดินอีกครั้งถลึงตากล่าวว่าเจ้าเฒ่าชาวบ้านนี่เรื่องขี้ประติ๋วก็ทำให้เจ้าตกใจกลัวจนเป็นเช่นนี้นายกเจ้าทำหน้ากลัดกลุ้มกล่าวว่าไม่ใช่เช่นนั้นเลยขอรับพี่มา เมื่อคืนหากไม่ได้จุดธูปให้เจ้าที่เจ้าทางไว้ก่อนแล้วยังสัญญาว่าจะจัดพิธีนักพรตให้ท่านสองครั้งจึงทำให้ท่านช่วยอย่างเต็มที่มิฉะนั้นเมืองหงเหลียงของเราก็คงเดือดร้อนไปแล้วท่านผู้เฒ่าหมาจึงเพิ่งรู้ว่ามันดูร้ายถึงเพียงนี้ข้านึกว่ามีแต่หมู่บ้านของข้าที่ถูกทำลายเสียอีกใครว่าไม่ใช่หละขอรับท่านนายกผายมือทั้งสองข้างข้าส่งคนไปเรียกท่านนักพรตอี้เซี่ยแล้วและได้แจ้งให้ในเมืองทราบแล้วทันใดนั้นนายกเจ้าก็เปลี่ยนเรื่องหันไปมองหลิวไปอุทานด้วยความประหลาดใจว่านี่เด็กบ้านไหนกันหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเสียจริงเมื่อได้ยินดังนี้ท่านผู้เฒ่ามาก็ยิ้มไม่หุบลูกชายของแม่นางหลิวที่เปิดร้านขายเครื่องหอมธูปเทียนในเมืองนั่นแหละ ตอนนี้ก็มาเรียนวิชากับข้าไม่เลวเลยอายุยังน้อยก็จุดไฟได้แล้วโอ้โหอายุเท่านี้ก็จุดไฟได้แล้วต่อให้เป็นที่เมืองหินโลหิตก็หาดูได้ยากกระมังพี่หมาช่างยอดเยี่ยมจริงๆนายกเจ้ายกนิ้วโป้งให้ชายชราที่คาบกล้องยาเส้นคนนั้นท่านผู้เฒ่ามาสายหน้าอย่างถ่อมตนแต่ในใจกลับกำลังคิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องอวดกับคนที่รู้เรื่องถึงจะได้ผลยังรู้จักเปรียบเทียบกับเมืองหินโลหิตอีกช่างทำให้ข้าผู้เฒ่าสะใจเสียจริงหลิวไปขี้เกียจจะฟังพวกเขาคุยโวมองซ้ายมองขวาอย่างเบื่อหน่ายแล้วก็วิ่งไปนั่งบนเก้าอี้ข้างๆฟังพวกเขาพูดคุยเพียงชั่วครู่เดียวชายฉกรรจ์คนหนึ่งสวมเสื้อสั้นก็วิ่งกลับมาอย่างเร่งรีบหอบหายใจแรงพลังโลหิตบนร่างเขากระเพื่อมไหวชัดเจนผิดกับคนทั่วไปแต่กลับไม่ใช่ผู้เดินท่องยมโลกท่านนายกท่านนักพรตอี้เซียวเมื่อคืนเขาไม่ได้กลับเขาคูเยวะอยู่ในเมืองของเรานี่เองที่บ้านแม่ไม้หลินข้าก็หาอยู่นานกว่าจะเจอชายฉกรรจ์ที่วิ่งเข้ามาตะโกนว่าขณะกำลังพูดนอกห้องก็มีเสียงคนพูดดังมาอย่างรวดเร็วเรื่องแบบนี้ไม่ไปหาตระกูลใหญ่เหล่านั้นในเมืองมาหาอาตมาก็ไม่มีประโยชน์ดอกเห็นเพียงด้านนอกนักพรตเฒ่าศีรษะล้านคนหนึ่งสวมชุดนักพรตสีฟ้าอ่อนเดินเข้ามาเขาไม่ได้สวมหมวกนักพรตเปิดเผยศีรษะล้านอย่างโจ่งแจ้งหลังจากนักพรตอี้เซียวเดินเข้ามาก็ประสานมือคารวะแบบนักพรตกับท่านผู้เฒ่ามาก่อนจากนั้นก็พยักหน้าให้นายกเจ้าสุดท้ายมองไปทางหลิวไปด้วยความประหลาดใจก็ประสานมือคารวะเช่นกันศิษย์น้องผู้นี้มีความสามารถจริงๆหลิวไปไม่รู้จะตอบสนองอย่างไรทำได้เพียงกระโดดลงจากเก้าอี้เอ่ยเรียกเบาๆว่าท่านนักพรตสบายดีหรือจากนั้นนักพรตอี้เซียวก็นั่งลงบนเก้าอี้ข้างหลิวไปเอ่ยว่าทางสายพลังอิมนั่นมีตัวไร้กาจออกมาคนที่เฝ้าอยู่เดิมตายไปเกือบหมดแล้วตระกูลใหญ่ในเมืองเหล่านั้นต่างก็อาศัยสายพลังอิมนี้ดำรงชีพย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะทอดทิ้งดังนั้นพวกเรารออยู่เฉยๆก็พอคำพูดของเขาผ่อนคลายและมั่นใจมากทำให้ท่านนายกเจ้ารู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งในทันทีฟังจบนายกเจ้ากรอกตาเล็กน้อยพี่หมาท่านนักพรตอี้เซียวเอาอย่างนี้เป็นไรขอรับหากทางเมืองหินโลหิตส่งคนมา อย่างช้าก็คงถึงพรุ่งนี้เช้าคืนนี้ท่านทั้งสองพักค้างที่เมืองของเราสักคืนเถิดขอรับพูดจบเขาก็มองไปทางนักพรตอี้เซียวข้าได้ยินว่าแม่นางหลิวที่ขายเต้าหู้อยู่ทางตะวันตกของเมืองสามีของนางไปประสบเคราะห์กรรมตายข้างนอกได้ยินดังนั้นนักพรตอี้เซียวสีสลานก็สะดุ้งนั่งตัวตรงทันทีคงจะลำบากนางมากอาจจะต้องการให้นักพรตไปทำพิธีที่บ้านเพื่อปลอบขวัญเมื่อคืนแม่ไม้หลิงคนนั้นป่วยอาตมาไปรักษานางมาทั้งคืนวันนี้ยังจะต้องไปหาแม่นางหลิวอีกหรือเอาเถอะอาตมาทนเห็นชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้อาตมาขอตัวไปก่อนนะขอรับทั้งสองท่านพูดจบเขาก็ประสานหมัดคารวะคนทั้งหลายแล้วก็หันหลังเดินจากไปทันทีหลิวไปมองดูฝีเท้าของเขารู้สึกว่าเขามีท่าทีร้อนรนใจชอบกลเมื่อเห็นเขาอยู่ต่อ นายกเจ้าก็หันไปมองท่านผู้เฒ่าหมาพี่มาได้ยินว่าในเมืองของเราช่วงนี้มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะครอบครัวใหญ่ตระกูลหูช่างวุ่นวายเสียจริงท่านผู้เฒ่าหมาได้ยินดังนั้นใจก็กระตือรือร้นขึ้นมาทันทีเขาไม่มีงานอดิเรกอื่นใดนอกจากชอบฟังเรื่องซุบซิบนินทาหลิวไปก็ได้แต่มองเงียบๆในใจพลางคิดมิน่าเล่านายกเจ้าถึงได้นั่งในตำแหน่งนายกได้เขาช่างเข้าใจธรรมชาติของคนได้แม่นยำจริงๆข้าก็อยากกลับบ้านแล้วหลิวไปก็ไม่อยากกลับไปหมู่บ้านตระกูลหมาที่อยู่กลางเนินเขานั่นที่นั่นเป็นป่าเขารกร้างน่ากลัวยิ่งกว่าท่านผู้เฒ่าหมาพอได้ยินก็ตบเข่าฉาดแล้วพูดว่าข้าไม่อยากกลับอยู่หรอกแต่ศิษย์ของข้าคนนี้ดึงดันจะไม่ไปเช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วคงต้องอยู่ที่นี่รบกวนสักพักจากนั้นท่านผู้เฒ่าหมาก็ไปส่งหลิวไปถึงบ้านด้วยตนเองกำชับซ้ำๆว่าอย่าวิ่งเล่นซนไปไหนยังบอกอีกว่าตอนกลางคืนตนจะมาอยู่เป็นเพื่อนเขาที่หน้าประตูนี้จากนั้นก็จากไปทันทีหลิวไปกลับถึงบ้านเพียงลำพังยังดีที่มีเสี่ยวเฉาอยู่เป็นเพื่อนเพียงแต่เขาอยู่คนเดียวก็เบื่อเมื่อฟังเสี่ยวเฉาพร่ำบ่นไม่นานก็มองไปที่ปลายเตียงในสายตาคนนอกนั่นก็เป็นเพียงที่ธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งแต่เขากลับรู้ว่าข้างใต้นั้นยังมีห้องลับซ่อนอยู่ห้องที่เหมือนกันทุกประการไม่ลังเลอีกต่อไปลุกขึ้นเดินตรงไปยังห้องใต้ดินเดิมทีแม่นางหลิวอยู่เขาไม่กล้าลงไปตอนนี้นางไม่อยู่แล้วหลิวไปรู้สึกว่าตนเองทำได้แล้วมาถึงห้องใต้ดินสิ่งที่ปรากฏแก่สายตาคือการตกแต่งที่เหมือนเดิมทุกประการเทียนไขสีขาวนวลราวกับจะไม่มีวันมอดไหม้ทั้งยังเพิ่มความรู้สึกเย็นเยียบให้กับห้องใต้ดินนี้มองดูรอบๆก็ไม่มีอะไรแตกต่างสโลหิตที่มุมตรงข้ามเหือดแห้งไปแล้วนอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแตกต่างเขาจึงเดินมาที่ตู้เสื้อผ้าที่ใกล้ที่สุดแล้วดึงเปิดออกเพียงชั่วพริบตาที่ดึงเปิดออกก็ตกใจจนถอยหลังไปหลายก้าวติดต่อกันแม้แต่เสี่ยวเฉาที่ตามลงมาด้วยก็ตกใจจนรีบเอามือปิดปากทันทีเห็นเพียงในตู้เสื้อผ้านี้ที่แขวนอยู่ไม่ใช่เสื้อผ้า แต่เป็นหนังมนุษย์ทั้งยังเป็นหนังมนุษย์สองผืนและหนังมนุษย์นั้นกลับลืมตาขึ้นมาได้หนังมนุษย์ผืนหนึ่งสวมกระโปรงจีบลายดอกไม้สีชมพูอ่อนเอวหลวมให้ความรู้สึกอ่อนเยาว์และมีชีวิตชีวามากดูราวกับดอกท้อที่กำลังเบ่งบานอ่อนๆอีกผืนหนึ่งสวมกระโปรงผ้าปักลายรัดเอวสีแดงสดอกเสื้อเปิดกว้างดูแล้วเหมือนชุดของคนรวยและขณะนี้เขามองดูหนังมนุษย์ทั้งสองผืนนี้หนังมนุษย์ชุดแดงลืมตามองเขาเจ้ามาหาข้าทำไมหนังมนุษย์ชุดแดงมีแววตาเย็นชาแต่เสียงที่ได้ยินกลับแฝงไปด้วยความเย้ายวนเล็กน้อยหลิวไปก็ตอบสนองเร็วรีบพูดว่าข้าคิดถึงท่านแม่จึงได้ลงมาคิดถึงกลิ่นกายของท่านแม่ดูว่าจะหาเสื้อผ้าที่ท่านแม่เคยสวมได้หรือไม่น้ำเสียงอ่อนแอแผ่วเบาราวกับน้อยเนื้อต่ำใจมากหนังมนุษย์ชุดชมพูไม่ได้พูดอะไรแต่หลังจากฟังแล้วกลับขมวดคิ้วเล็กน้อยดูจากแววตาแล้วเหมือนนางจะสงสารเอ็นดูมากหนังมนุษย์ชุดแดงมองดูแล้วเหมือนจะหลอกไม่ง่ายเย้ยหยันว่าลูกผู้ชายอกสามศอกเอาแต่คิดถึงแม่จะมีความสามารถอะไรหลิวไปได้ยินก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองนางอย่างหวาดหวั่นพูดด้วยน้ำเสียงเด็กๆว่าท่านแม่แม้ว่าข้าจะโตเร็วแต่ความจริงแล้วข้ายังอายุไม่ถึงขวบเลยนะหนังมนุษย์ชุดแดงราวกับถูกคำพูดของเขาทำให้พูดไม่ออกผ่านไปครู่ใหญ่จึงพูดว่าอายุยังน้อยก็รู้เรื่องทุกอย่างจะเหมือนเด็กได้อย่างไรและแล้วหนังมนุษย์ชุดชมพูก็เอ่ยปากขึ้นในที่สุดนางถึงกับยกมือขึ้นกวักเรียกหลิวไปเบาๆราวกับจะเกรงกลัวอยู่บ้างแต่ก็แฝงไปด้วยความคาดหวังเล็กน้อยกล่าวว่ามาสิเสี่ยวไปมานี่ข้าปวดหัวไปหมดแล้วสรุปว่าหนังมนุษย์ทั้งสองผืนนี้ก็คือท่านแม่ของตนเองแต่ก็ยังคงวิ่งเข้าไปหาอย่างว่าง่ายหนังมนุษย์ชุดชมพูยื่นมือออกมาลูบศีรษะเล็กๆของหลิวไปเบาๆในดวงตาทั้งสองข้างราวกับมีน้ำตาคลอหน่วยความรู้สึกที่ถูกลูบไล้นี้สบายมากไม่รู้ตัวเขาก็เอนตัวไปข้างๆหลับไปอย่างมีความสุขเมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วเขารู้สึกเหมือนไม่เคยนอนหลับอย่างสนิทใจและสบายเช่นนี้มาก่อนเขาถูกเสี่ยวชาวปลุกให้ตื่นอาหารเช้ากินบนรถม้าของท่านผู้เฒ่ามาหลังจากได้ยินท่านผู้เฒ่ามาบอกว่ามีคนจากในเมืองมาแล้วเขาก็ตื่นเต็มตาทันทีพวกเขามาแล้วหรือใครมาบ้างมั่นใจหรือไม่ท่านผู้เฒ่ามาหันกลับไปเหลือบมองเด็กน้อยที่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัวคนนี้ทุกครั้งที่พูดคุยกับเขาก็เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่คนหนึ่งบรรพชนของหงตงฟางและพรรคดาบสั้นมากันหมดแล้วปัญหาน่าจะไม่ใหญ่หลวงนักหลิวไปฟังแล้วอดสงสัยไม่ได้จึงถามท่านผู้เฒ่ามาว่าพวกท่านพูดถึงบรรพชนบรรพชนอยู่เรื่อยบรรพชนนี่มีพลังบำเพ็ญระดับใดกันวันนี้ท่านผู้เฒ่ามาอารมณ์ดีก็ขับรถม้าไปพลางอธิบายอย่างใจเย็นไปพลางตอนนี้เจ้าจุดไฟได้สองดวงแล้วรอให้เจ้าจุดไฟดวงที่สามบนศีรษะได้แล้วเมื่อเพลิงทั้งสามรวมกันก็จะเริ่มหล่อหลอมร่างกายของเจ้าจนกระทั่งร่างกายของเจ้าถูกหล่อหลอมใหม่เป็นกายทิพย์โดยสมบูรณ์กายทิพย์โคจรพลังจากอวัยวะภายในทั้งห้าเมื่อพลังทั้งห้ารวมเป็นหนึ่งจึงก่อเกิดเทพเจ้า นั่นคือระดับพลังบำเพ็ญหลังจากกายทิพย์พลังทั้งห้าและเทพเจ้าบรรพชนในเมืองล้วนแต่บำเพ็ญจะมีเทพเจ้าอิมแล้วเป็นผู้เดินท่องยมโลกแล้วหลิวไปตั้งใจฟังอย่างมากกลัวว่าจะพลาดแม้แต่คำเดียวแล้วหลังจากเทพเจ้าอิมล่ะท่านผู้เฒ่ามาเริ่มถลึงตาอีกครั้งเจ้าเด็กน้อยนี่ช่างใฝ่สูงนักอายุยังน้อยแม้แต่เพลิงสามดวงก็ยังจุดไม่ครบก็คิดไปถึงว่าหลังจากเทพเจ้าอิมแล้วจะเป็นอะไรได้ยินดังนั้นหลิวไปก็ไม่กลัวเหลือกตาขึ้นมองบนข้าเดาว่าท่านผู้เฒ่ามาก็คงไม่รู้กระมังข้าผู้เฒ่าไม่รู้ก็คือไม่รู้กลับไปถามแม่เจ้าสิท่านผู้เฒ่ามายิ่งดุขึ้นหัวแส้ลงบนก้นม้าม้าเฒ่าก็เริ่มวิ่งไปบนพื้นหินสีเขียวไม่นานก็ถึงหน้าบ้านของนายกเจ้าจึงได้เห็นว่ามีรถม้าไม้หนานมู่ชั้นดีเพิ่มขึ้นมาคันหนึ่งสี่มุมแขวนโคมไฟสีขาวไว้มุมละดวงแม้แต่ม้าที่ลากรถก็ดูสง่างามยิ่งนักเพิ่งลงจากรถม้ายังไม่ทันได้เข้าไปเสี่ยวเฉาที่ซ่อนอยู่หลังหลิวไปก็พูดขึ้นว่าคุณชายข้างในมีผู้เดินท่องยมโลกที่พลังโลหิตดุร้ายมากเตาไฟเผาไม่รุนแรงกว่าหมาเหล่าซานเสียอีกท่านระวังตัวด้วยนั่นคือผู้ดูแลของหงเถิงฟางกายทิพย์ทั่วร่างแทบจะถูกเผาออกมาแล้วท่านผู้เฒ่ามากำชับพอเข้าไปในห้องก็เห็นบนตำแหน่งประธานในห้องโถงใหญ่ทันทีมีชายวัยกลางคนหน้าขาวไร้หนวดเครานั่งอยู่เขาสวมชุดยาวสีเขียวทั้งคนดูมีสง่าราศีมากเมื่อเห็นท่านผู้เฒ่ามาเข้ามานักพรตอีเซียวที่อยู่ข้างๆก็ยุยงว่าหากพูดถึงป่าไม้เก่าผืนนี้ไม่มีใครรู้จักดีไปกว่าหมาเหล่าซานอีกแล้ววันวันวิ่งขึ้นเขาลงห้วยพูดผีตนไหนอยู่ที่ใดเขารู้แจ้งเห็นจริงหมดไม่รอให้ท่านผู้เฒ่ามาเอ่ยปากผู้ดูแลของพรรคดาบสั้นก็กล่าวว่าหมาเหล่าซานพวกเราสองคนก็เป็นคนคุ้นเคยกันดีเรื่องนี้เจ้าเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเจ้าอีกแล้วท่านผู้เฒ่ามาพยักหน้าติดต่อกันเขาย่อมรู้ว่าผู้ดูแลทั้งสองคนนี้หมายความว่าอย่างไรจะไปจัดการอสูรร้ายตัวใหญ่ที่สายพลังอิ่มนั่นย่อมต้องมีคนนำทางแถบนี้ไม่มีใครคุ้นเคยไปกว่าเขาอีกแล้วแม้จะเป็นเพียงการนำทางแต่ระดับความอันตรายระหว่างทางก็สูงมากเช่นกันแม้กระทั่งเมื่อไปถึงใกล้สายพลังอิมหากบรรพชนทั้งสองคนนั้นไม่ไหวก็อาจจะต้องเสี่ยงเผชิญหน้ากับพูดผีเงาปีศาจนั่นโดยตรงแต่คาดไม่ถึงว่าตอนนี้หลิวไปที่อยู่ด้านหลังกลับยืนออกมาแสดงความจำนงว่าตนก็จะไปด้วยคราวนี้ท่านผู้เฒ่ามาลำบากใจจริงๆไม่พาเขาไปแม้จะอยู่ในเมืองก็ไม่ปลอดภัยพาไปตนเองก็ยังเอาตัวไม่รอดยิ่งไม่ต้องพูดถึงการปกป้องเด็กเล็กอีกคนผู้ดูแลทั้งสองคนที่อยู่ข้างๆเห็นปฏิกิริยาของท่านผู้เฒ่ามาก็เหลือบมองหลิวไปแวบหนึ่งอย่างไม่ใส่ใจก่อนจากนั้นก็ตั้งใจมองขึ้นมาทันทีเคยเผาเตาไฟจุดไฟแล้วหรือจุดไฟแล้วงั้นไปด้วยกันก็ไม่เป็นไรไม่ว่าสีหน้าของท่านผู้เฒ่ามาจะดำคล้ำเพียงใดผู้ดูแลทั้งสองก็พูดอย่างไม่ใส่ใจว่าท่านไม่ต้องกังวลเกินไปท่านย่าหมาครั้งนี้ก็มาด้วยท่านย่าหมาก็มาด้วยหรือตอนนี้ท่านผู้เฒ่าหมาเริ่มจะเข้าใจแล้วเขารู้ว่าเจ้าเด็กหลิวนี่กลัวตายทั้งยังเป็นพวกไม่มีผลประโยชน์ไม่ตื่นเช้าแล้วผีเสี่ยวเฉาตนนั้นก็ไม่ได้พูดอะไร เช่นนั้นเป็นไปได้มากว่าแม่นางหลิวคงมีคำสั่งอะไรบางอย่างจึงไม่ลังเลอีกต่อไปกล่าวว่าเช่นนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ดูแลจะจัดการพวกเราจะออกเดินทางเมื่อใดผู้ดูแลทั้งสองยกถ้วยน้ำชานั้นขึ้นดื่มจนหมดตอนนี้เลยหันกายจริงสิท่านนายกเจ้าคนที่ท่านส่งไปเรียกมาถึงแล้วหรือยังนายกเจ้ารีบพร้อมตัวพยักหน้ามาถึงแล้วแล้วเราอยู่ที่หน้าประตูแล้วขอรับจากนั้นก็พูดกับท่านผู้เฒ่ามาว่าผู้ดูแลทั้งสองยังมีของที่ต้องแบกจึงหาคนหนุ่มฉกรรจ์มาสองสามคนขณะนี้หลิวไปทำหน้าตาโง่เขลาไร้เดียงสาตลอดเวลามองซ้ายมองขวาเหมาะสมกับท่าทีของเด็กในวัยนี้อย่างยิ่งเขาไม่อยากให้ใครสนใจมากเกินไปออกจากประตูรถม้าของท่านผู้เฒ่าหมาก็หายไปแล้วเขาก็ไม่ได้ถามแต่กลับจูงหลิวไปตามไปขึ้นรถม้าไม้หนาน้ำมูกของผู้ดูแลทั้งสองตลอดทางไม่มีใครพูดอะไรไม่นานคนขับรถม้าก็หยุดรถเพิ่งลงจากรถหลิวไปก็มองเห็นตำแหน่งที่ตนเองอยู่ได้อย่างรวดเร็วอยู่ท้ายเมืองเพราะเขาเห็นคฤหาสน์โบราณตระกูลหูที่มีผีสิงซึ่งเคยบุกเข้าไปก่อนหน้านี้อยู่ด้านหลังนี่เองแต่ตรงหน้ามีชายหลายคนยืนอยู่สวมเสื้อผ้าตามแบบแผนท่อนบนพวกเขาสวมเสื้อคลุมสั้นสีเขียวบนศีรษะยังสวมหมวกทรงกลมสีดำแต่ที่ดึงดูดสายตาหลิวไปอย่างแท้จริงคือหญิงชราผมขาวหลังค่อมที่ยืนอยู่ไม่ไกลใบหน้าของนางเต็มไปด้วยริ้วรอยดวงตาที่ดูประหลาดกวาดมองไปรอบๆเสี่ยวชาวพลันหดตัวไปซ่อนหลังหลิวไปเช่นนี้แล้วเขาก็รู้ได้ทันทีหญิงชราผู้นี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือท่านย่าหมาที่ผู้ดูแลทั้งสองพูดถึงนั่นเองเป็นไปตามคาดท่านผู้เฒ่าหมาจูงหลิวไปมาข้างๆหญิงชราผู้นี้ท่านผู้เฒ่าหมาก้มตัวคารวะอย่างที่ไม่ค่อยทำนัก เจ้าหนูคารวะท่านย่ามาได้ยินดังนั้นท่านย่ามายิ้มพลางยื่นมือซ้ายที่เหมือนกรงเล็บผีออกมาลูบศีรษะของท่านผู้เฒ่ามาหัวเราะเสียงแหบแห้ง